ดีครับ วิธีการทำเยลลี่ลูกใสนะครับ นี่ครับทำเยลลี่ลูกใส อันนี้เป็นรุ่นใหม่ครับผมมันจะดึงง่าย ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ หมุนง่ายครับผม นี่ครับ ก็ใช้ cable tie ดึง ตัวนี้ก็จะสวย เนี่ยครับ ฟ้าสวย นี่เราต้องไล่ สลิงก่อนอันดับแรก ไล่ไปเขาเรียกว่าอะไรไล่ฟองอากาศ ก็บิดข้างเข้ามาก็ฉีกเข้าไปครับ หมุน เราจับไม่อยู่หรอกต้องหมุนเอา นี่ครับ ก็ใช้ cable tie รัดเอา เอาอีกครับผม นี่ทำของเตรียม ไปขายพรุ่งนี้กลางคืนเราก็ต้องทำ กลับมาจากขายของแล้วก็ ต้องทำทุกวันครับผม นี่ ไอ้ ลูกใสนี่น่า จะเป็นรุ่นใหม่เพราะว่ามันยืด ยืดดีแล้วก็ เนี่ยครับ ไล่ฟองอากาศออกไป เห็นไหมครับแล้วก็นี่เกี่ยวเข้ามาก็บิดข้างหน่อยนึง บีบลงไปแล้วก็หมุนหน่อยนึงครับผมถ้าเราบีบไม่อยู่หรอกครับเพราะแรงดันมันเยอะ หมุนได้ดีที่สุดครับผมมาจับไว้ ก็ ใช้ cable tie รัด นี่ นะครับ นี่มันเป็นรุ่นใหม่ครับผมรุ่นใหม่เพราะว่า มันยืดมันไม่ค่อยไม่แรงไม่ค่อยเยอะ มันยืดไปครับมันยานไปรุ่นใหม่ ทำง่ายครับผม ถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะแรงมันเยอะทีนี้เราต้องจับต้องบิดดีๆนะครับทำให้ดูอีกสักอันหนึ่ง แล้วก็ทำนี้ ดันไปหมุนสักหน่อย จับไว้ นี่ครับ รูด โอเค เสร็จแล้วครับขั้นตอนนี้ ไปผมจะไลฟ์สด